สวัสดีครับผมวันนี้มาอยู่กันในช่องของลุงวาวอีกแล้วนะครับสำหรับวันนี้ก็ จะพามาดูแตงโมนะครับ ว่า แตงโมเนี่ยเกือบจะได้กินหรือยังก็ตอนนี้ก็ผลเริ่มโตแล้วนะครับ นี่ครับประมาณนี้แล้ว ซึ่งวันนี้เนี่ยผม ผมได้ทำการเอ่อเอาฟางนะเอาฟาง เอาฟางที่เหลือจากการให้วัวที่มันไม่กินแล้วอ่ะ เอามาปิดให้นะครับกันพวกนกพวกอีกามันจะมาเจาะมันจะมากินนะครับ มาเดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับมา เริ่มเดี๋ยวเริ่มจากฝั่งนู้นเลยแล้วกันเดี๋ยวเดินไปฝั่งนู้นก่อน ซึ่งผมอ่ะผม ผมจะปิดลูกที่มัน ใหญ่ก่อนนะ ลูกที่มันลูกที่มันจะจะจะใหญ่อ่ะใหญ่กว่าใหญ่กว่าเพื่อนอ่ะผมจะปิดก่อนเลย ซึ่งแตงโมก็ปลูกปลูกในนานะแตงโมเนี่ยปลูกปลูกในนา นะครับเนี่ยผมปิดเห็นไหมผมมีมันจะมีฟางปิดเนี่ย ถึงนู่นเลยผมปิดไปเกือบหมดแล้วไอ้ตรงเนี้ย ตรงที่แรกเนี่ยผมปิดไปเกือบหมดแล้วเดี๋ยวมาดูกันนะครับ นะว่าขนาดไหนแล้ว นี่อันนี้ผมถอน ผมถอนวัชพืชแล้วปิดเลยนะเนี่ยนี่ ลูกประมาณนี้แล้วครับ นี่ครับกันอีกาเนาะ ไม่งั้นนี่ไม่เหลือกินหรอก ปลูกไว้ปลูกเพื่อกินนั่นแหละครับแต่ถ้าเหลือก็คือขาย แบ่งปันบ้างนะครับคนแถวนี้ นะครับ ซึ่งช่วงช่วงเนี้ยไม่มันไม่ค่อยมีใครปลูกเนาะแถวแถวเนี้ย มันก็เลย ต้องปิด นะครับ กันอีกา ผมพูดซ้ำทำไมวะเนี่ย นี่ครับประมาณนี้แล้ว สวยอยู่นะ มาไปดูกันต่อ ตรงนี้ ตรงนี้ ตรงนี้สองลูกนะครับเนี่ยผมเอาฟางปิดไว้ นะเห็นไหมครับ นี่เดี๋ยวผมปิดคืนก่อน ปึ๊บ นี่ครับปิดอย่างนี้เลย นะครับ มันก็บัง ช่วยไม่ให้ลูกมันโดนแดดด้วย ก็คือหลักๆเลยกันนกกันอีกานะครับเนี่ยเห็นไหมผมปิด นู่นนู่นนู่นนาก็คือนานี่มันจะเหลือเยอะสุด นาสองนาสองนาถัดจากสองนาถัดจากนาเนี่ยมันจะ ช่วงนั้นมันโดนฝนนะมันก็เสียไป เสียไปหลายต้นนะครับ เนี่ยลูกตอนนี้อันนี้ยังไม่ได้ปิด นี่ครับลูกยังไม่ค่อยโตมาก ก็คือผมจะไม่ได้ปิดนั่นแหละฟางมัน ฟางมันน้อยนะครับมันต้องรอนิดนึง นะครับนี่ตรงนี้ก็ยังไม่ได้ปิด เนี่ยผมเคาะดูก่อน ปอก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  <laughs> จริงผมก็ไม่รู้ว่า พอมันสุกแล้วมันเคาะมันได้ยินยังไงผมก็ไม่รู้นะ ไม่ได้รู้ขนาดนั้น นี่ลูกเล็กๆนะครับ นี่ครับ สวยเนาะก็ ไม่ค่อยได้รดน้ำเลยปลูกแล้วก็ยาวเลย นี่ครับ มีรอยอะไรก็ไม่รู้เนี่ย ตรงนู้นนี่ นี่ครับส่วนใหญ่ก็ปิดลูกใหญ่ๆก็ปิดหมดแล้วเนาะ อ่านี่ตรงนี้สองลูก นี่นะครับ นี่นะผมก็ปิดงี้เลยปรึบ นะครับอันนี้ก็คือยังไม่ได้ปิด บางส่วนก็ใบใบเขาจะบังแล้ว นะครับมีลูกมีสี มีสีเข้มนะครับสีเข้มแล้วก็สี นะครับนี่สีแบบนี้ก็มี นี่แบบนี้ไอ้เกลี้ยงๆก็มีนี่เกลี้ยงๆแบบนี้ นี่แบบนี้ก็มี อ่ะลายๆแบบนั้นก็มี นะครับนี่นี่อันนี้ลูกใหญ่แล้วลูกใหญ่แล้ว นี่เริ่มใหญ่แล้วลูกนี้ นี่ครับลูกนี้ สนุกนะครับการทำเกษตรเนี่ยผมว่ามันสนุกนะ ปลูกแล้วก็ หวังน้อยๆ ได้ผลมานี่ชื่นใจครับ นี่ครับอันนี้ยังไม่ได้ปิด <laughs> ชัดแจ๋วเลยอันนี้ นี่ครับ รูปมันเลยเนาะ นี่ครับตรงนี้ก็มี นะครับอันนี้ก็ผลเยอะนะออกผลค่อนข้างเยอะเลย นะครับเนี่ยตรงนี้ก็มีสามลูกเลยตรงนี้ แดดร้อนแล้วครับประมาณแปดโมงเก้าโมงแล้วมั้งเนี่ย นี่ครับ นะครับฝั่งนู้นก็มีเหมือนกันแต่ว่า มันจะน้อยกว่าฝั่งนี้หน่อย เพราะโดนฝนไปช่วงนั้นนะครับ ต้นก็เลยตายไปบางส่วน นะครับนี่ก็มี โอ้ร้อนแล้วครับแดดร้อนแล้วตอนนี้ อ่ะประมาณนี้ครับ พามาดูแตงโมนะครับ ควรจะปิดนะครับป้องกัน อ่ะเดี๋ยวแถมหน่อยเดี๋ยวท้ายคลิปเดี๋ยวผมแถมหน่อย พาไปดูเอ่อ เผาถ่านนิดนึงครับ อ่ะโอ้ร่มรื่นเลยนะครับเนี่ย นี่ครับร่มรื่นโอ้โห เห็นไหมต้นกล้วยอะยาวไปสุดนู่นเลยครับ ลมพัดเย็นเลยครับจนไม่อยากกลับบ้านแล้วครับ อ่ะตรงนี้เป็นกอไผ่ ฝั่งนู้นก็เป็นโซนต้นหมากนะฝั่งนู้น ลมเย็นสบายมากเลยครับ อ่านี่ นี่ครับถ่านที่เผาจาก ที่ผมถ่ายไปเมื่อคลิปก่อนนะครับมี นะครับเผาเผาไปบางส่วนนี่พ่อผมเผาอันนี้ อันนี้คือจากเตาเล็กนะครับมีเตาเล็กเตาใหญ่ฝั่งนู้นเตาใหญ่อุดแล้วครับ อุดดับไปแล้วนะครับ วันก่อนนี่ควันขโมงเลยเนาะ โอ้โห นี่ครับอันนี้ก็คือเผาใหม่เรื่อยๆ เก็บเรื่อยๆเผาเก็บใหม่เก็บเรื่อยๆนะครับนี่ได้ไป สี่กระสอบไปแล้วเนี่ย อันนี้คือเขาจะไวกว่านี้ไวกว่านู้นอันนู้นใช้เวลาประมาณ เกือบอาทิตย์เลยแหละ นะครับเตาขนาดนี้ก็เกือบอาทิตย์เลย เตาใหญ่ยังไม่ได้ ยังไม่ได้เอ่อเปิดนะฮะยังไม่ได้ เพิ่งจะอุดไปนี่กำลังอุ่นๆนะฮะเนี่ยเดินอยู่ตรงนี้เนี่ยอุ่นๆเลยฮะ โอเคนะครับ เน้นลงทุนไม่เน้นเฮ้ยเน้นลงแรงไม่เน้นลงทุนโอ้โหพูดผิดอีกโอ้โหโชว์โง่ไว้หนึ่งทีนะ ครับผมสำหรับท่านใดที่ชอบก็ กดไลค์ให้ผมด้วยแล้วกันนะครับท่านใดที่เข้ามาดูใหม่ก็กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปนะครับผมก็ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ เจอกัน อี พี หน้าครับผมสวัสดีครับ